สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ มากันที่เรื่องแรกครับมีรายงานออกมาจากโอโชโกนะครับสื่อของฝั่งโปรตุเกสนะฮะมีการระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวแสดงความสนใจกอนซาโร อินาเซโอแนวรับของทางลิสบอนในช่วงตลาดกลางซีซั่นนะครับโดยที่มีคู่แข่งก็คือเรอัลมาดริดนิวคาสเซิลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับราคาของแข้งรายนี้น่าจะประมาณ 60 ล้านยูโรได้หรือราวๆ52 ล้านปอนด์นั่นเองนะครับเรื่องที่2ครับลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งสโมสรลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวแสดงความสนใจอัสซานดีเยานะครับปีกดาวรุ่งจากเรอัลบาติสนะครับเข้ามาเพิ่มเติมเกี่ยวกับขุมกำลังแดนหน้านั่นเองนะครับเป็นดาวรุ่งวัยเพียงแค่ 18 ปีนะครับเป็นกองกลางที่มีความแข็งแกร่งเป็นปีกที่ขยันนะครับแล้วก็มีเรื่องของพลังงานเทคนิคยิงได้2เท้านะครับแล้วก็เรื่องของความสูงเนี่ยก็สูงเป็นอย่างมากครับเรื่องที่3ครับกระแสข่าวที่3มีรายงานกันออกมาจากสื่อของฝั่งสเปนนะครับว่าตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงของกิลาซี่ศูนย์หน้าของสตูดการ์ดเนี่ยเป็นที่เตะตาของเรอัลมาดริดไปแล้วนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าแข้งรายนี้มีโอกาสย้ายไปเรอัลมาดริดก็ได้หลังจากจบซีซั่นนะครับโดยที่ศูนย์หน้ารายนี้ทำไปแล้ว14 ประตูแล้วก็2แอสซิสต์นะครับจากการลงเล่นให้กับทางต้นสังกัดนะครับแล้วก็มีอีกประมาณ 2-3 ทีมนะครับตามรายงานจากสื่ออังกฤษเขาบอกว่าก็มีไบรตันด้วยนะครับที่สนใจเวสต์แฮมนะครับแล้วก็ทางท็อตแนมสเปอร์ก็กำลังให้ความสนใจแข้งรายนี้เช่นเดียวกันนะครับผลงานร้อนแรงแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่จะมีหลายๆทีมมีเวสต์แฮมมีไบรตันส่งแมวมองเนี่ยไป2ฟอร์มแล้วก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับสำหรับเกลาซี่น่าจะมีคริสตัลพาเลซบอร์นมัธด้วยนะครับที่มีการส่งแมวมองให้ความสนใจเหมือนกันนะครับรวมไปถึงทีมจากลีกซาอุก็สนใจนะทางด้านอาร์เซนอลกันบ้างนะครับล่าสุดเดริกเพสนะครับมีการรายงานกันออกมาครับว่าอาร์เซนอลกำลังพิจารณาส่งกาเบรียลเชซุสไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอการคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งของนาโปลีในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้นะครับซึ่งอาร์เซนอลมีแผนเรื่องของการมองหาศูนย์หน้ารายใหม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็โอซิมเฮนเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายที่ทางอาร์เซนอลเนี่ยกำลังให้ความสนใจอย่างหนักอยู่พอดีตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วก็ณปัจจุบันนั่นเองนะครับที่เอาเชซุสเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นการตัดเรื่องของเม็ดเงินเงินสดด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจ่ายแบบเงินสดจริงๆเนี่ยมันก็ระดับแบบ100กว่าล้านนะฮะซึ่งมันแพงเกินไปทางอาร์เซนอลก็เอานักเตะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เงินอีกครึ่งหนึ่งให้กับนาโปลีนั่นเองส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ยูไนเต็ดนะครับมีการเปิดศึกนอกสนามกันเองในการคว้าตัวชาวเนเวสนะครับดาวรุ่ง ตัวจี๊ดจากเบนฟิก้ามาร่วมทีมนะครับซึ่งแข้งรายนี้นะครับก็เป็นที่สนใจของทีมชั้นนำในยุโรปมากมายแต่ว่าตัวเต็งเนี่ยเขายกให้เป็นทางฝั่งของซิตี้แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้าเอาทีมอื่นๆด้วยก็จะมีดอร์ทมุนด์มียูเวนตุสมีเปแอสเชนะครับที่กำลังจับตาดูพัฒนาการของแข้งรายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายก็แน่นอนครับเด็กจากเบนฟิก้าราคาสูงทั้งนั้นนะฮะทางฝั่งของซิตี้โดยตรงนะครับตามรายงานจากเว็บไซต์ฟุตบอล 90 มิลมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงให้ความสนใจโยชัวคิมมิชกองกลางตัวเก่งของบาเยิร์นตราบใดที่นักเตะเนี่ยยังไม่ได้มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางต้นสังกัดออกไปอีกนะครับสัญญาของคิมมิชเนี่ยก็จะหมดในช่วงปี 2024 นะครับถ้าเกิดไม่รีบเร่งต่อสัญญาซิตี้ก็จะมีการเข้ามาแทรกแซงในการโน้มน้าวให้นักเตะรายนี้ย้ายทีมทันทีนะครับส่วนเรื่องของคาวินฟิลลิปนะครับตามรายงานจาก The i News นะครับมีการระบุว่านิวคาสเซิลแล้วก็เอเวอร์ตันเป็น2ทีมนะครับที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของคาวินฟิลลิปอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่านักเตะเนี่ยเหมือนกับมีท่าทีเตรียมที่จะย้ายออกจากซิตี้ในช่วงกลางซีซั่นนี้นะครับเนื่องจากว่าเรื่องของโอกาสเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับนะฮะแล้วก็ผลงานก็ขึ้นๆลงๆอีกด้วยนะครับก็มีโอกาสที่นักเตะเลือกย้ายซิตี้พร้อมปล่อยแล้วก็นิวคาสเซิลก็มีโอกาสได้เหมือนกันในรายของอีวานโทนี่ครับตามรายงานล่าสุดจาก Daily Mirror นะครับมีการระบุว่าอีวานโทนี่มีความสนใจที่จะย้ายทีมอย่างชัดเจนในช่วงมกราคมนะครับโดยที่มีทีมปลายทางก็คือเน้นๆเนี่ยเป็นในลีกอังกฤษด้วยกันนี่แหละตัวเต็ง1เป็นอาร์เซนอลนะครับแล้วก็รองลงมาก็เป็นเชลซีสเปอร์แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งว่ากันว่าอาร์เซนอลเป็นตัวเต็งแล้วก็กำลังทำงานอย่างหนักในการซื้อนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมให้ได้นักเตะเองก็สนใจที่จะย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลเช่นเดียวกันส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดขอราคา60ล้านปอนด์นะครับถ้าได้ก็มาเอาตัวไปได้เลยทางฝั่งของโทมัสซูเชกนะครับตามรายงานล่าสุดจากคอริเอเร่เดโลสปอร์ตนะครับสื่อของอิตาลีมีการระบุว่าอินเตอร์มิลานกำลังจับตามองสถานการณ์ของโทมัสซูเชกอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งถ้าเกิดมีช่องว่างในช่วงหลังจากจบซีซั่นเนี่ยพวกเขาก็จะดำเนินการทันทีนะครับในเรื่องของการดึงแดนกลางตัวเก่งทางเวสต์แฮมรายนี้มาร่วมทีมให้ได้นะครับสถานการณ์ตอนนี้ของซูเชกกับเวสต์แฮมก็คือสัญญายังมีอยู่แต่ว่าสัญญาฉบับใหม่ยังไม่คืบหน้าครับทำให้อินเตอร์มิลานเนี่ยกำลังรอดูช่องว่างช่วงนี้อยู่ถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้ก็จะปาดหน้าหรือว่าเข้ามาโน้มน้าวทันทีนะครับแล้วก็เรื่องของเดนนี่โอโมนะครับตามรายงานจากสปอร์ตบิลมีการระบุว่ามีแนวโน้มครับที่เดนนี่โอโมจะย้ายออกจากอีเบนไลซิกไป ร่วมทีมบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านั่นเองนะครับซึ่งเรื่องของการขายดานิโอโมเนี่ยอาจจะสักประมาณ60ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับบาร์ซ่าคือทีมเต็งนะครับแล้วก็นักเตะสนใจย้ายไปแต่ก็ยังมีบิ๊กทีมอื่นๆอีกมากมายในยุโรปครับที่สนใจเช่นเดียวกันนะครับโอเคประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ